ไปใส่ยาย ยายจะไปใส่ ไปวัด เอาปลาไปใส่กับข้าว
มาดูปัญหาของต้นโรสในการปลูกช่วงฤดูหนาวค่ะ นี่คือปัญหาเลยค่ะ หญ้า หญ้า ทำการถอนก่อน ต้องถอนออกก่อน ทำให้ต้นโรสของเราตาย ปัญหาของการปลูกต้นโรส ปัญหาหนักเลย คือนี่เลย ศัตรูพืช ก่อนเป็นหนอนนะ หนอนกินตรงนี้ค่ะ ตอนนี้ไม่มีหนอน แต่มีหญ้าแทน ชอบขึ้นในกระถางอะ เราต้องค่อยๆถอนออก หญ้าแบบ มันกระเด็นอะ มันจะไปเกิดใหม่อีก ปัญหาของ การปลูกต้นโรสในฤดูหนาวเลย หน้าร้อนก็ไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ ขึ้นเฉพาะหน้าหนาว เยอะมาก เยอะมากเลย ถอนออก ทำให้โรสตายเพราะหญ้ามันมาแทรก ออก ออกแล้ว โอ้ บลูเลย นี่ ปัญหาทิ้งไป ปัญหาของหญ้า ดูนะคะ นี่ จะมาขึ้นแทรกต้นโรสแบบนี้เลย ต้องเอาออก มัน มันขึ้นเต็มมันก็จะตาย หลังจากที่ถอนเสร็จแล้วจะประมาณนี้ค่ะ ถอนเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้ค่ะ เนี่ยหญ้าเยอะมากเลยค่ะ ต้องถอนทิ้ง ถ้าไม่ถอนทิ้งมันก็จะเกิดขึ้นอีก และนั่นคือพนักงานเก็บของเรา ถอนเองเก็บเอง